สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี เจ็ดร้อยแปดสิบหก หัวหน้าให้หยุดวันขัตฤกษ์ต้องได้ค่าแรงหรือไม่ ขัตฤกษ์ของคุณเนี่ยหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ามันคือวันหยุดประเพณีตามประกาศของบริษัทของคุณใช่หรือไม่ ถ้าใช่คำตอบก็คือได้รับค่าจ้างอย่างแน่นอนครับ คุณจะเป็นพนักงานรายวันรายเดือนทำงานมานานแค่ไหนก็ตาม เพิ่งจะเริ่มทำงานได้แค่วันเดียว และวันต่อมาเป็นวันหยุดประเพณี คุณก็ต้องได้รับค่าจ้างครับ นี่คือวันหยุดประเพณีตามประกาศของบริษัทของคุณ แต่ถ้าคำว่าขัตฤกษ์ของคุณเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในวันหยุดประเพณีของบริษัท แต่หัวหน้ามาสั่งให้คุณหยุดทำงาน ก็ต้องดูว่าหัวหน้าเนี่ยมีอำนาจสั่งการแทนนายจ้างในเรื่องให้หยุดงานได้หรือไม่ ถ้าได้ ถือว่าเป็นการทำแทนนายจ้างเปรียบเสมือนนายจ้างเป็นผู้สั่งเอง แบบนี้ก็ถือว่าคุณก็ต้องได้รับค่าจ้างครับ เพราะคุณพร้อมที่จะทำงาน แต่เขามาบอกให้คุณหยุด เขาก็ต้องจ่ายค่าจ้างให้กับคุณ แต่ถ้าคำว่าหัวหน้าให้หยุดเนี่ย ไม่ได้สั่งให้คุณหยุดนะ แต่ว่าเขาอนุญาตให้คุณหยุดได้ ก็คือสมมุติว่าเทศกาลที่บริษัทอื่นเขาหยุดเนี่ย แต่บริษัทของคุณไม่ได้ประกาศไว้ในวันหยุดประเพณี แต่บังเอิญก็มีพนักงานหลายคนอยากหยุด หัวหน้าก็เลยบอกว่า อ่ะ ช่วงนี้งานก็ไม่ค่อยเยอะ ถ้าใครอยากหยุดก็ยื่นใบลานะ ยื่นใบลามาอนุญาตให้หยุดได้ ก็ต้องมาดูว่าคุณลาประเภทไหนล่ะ ซึ่งแน่นอน มันก็ควรที่จะเป็นลากิจนะครับ แต่บางบริษัทเนี่ยก็เอาเรื่องของวันหยุดพักผ่อนประจำปี เอามาใช้เป็นการลาได้ หรือที่เรียกว่าพักร้อนนะครับ ถ้าเป็นพักร้อน คุณก็ได้รับค่าจ้าง แต่ถ้าเป็นลากิจก็ต้องมาดูว่าในสัญญาว่าจ้างระเบียบข้อบังคับว่าไว้อย่างไร คือขั้นต่ำครับ การลากิจเนี่ย ถ้าไม่เกิน สาม วันต่อปี คุณต้องได้รับค่าจ้าง ถ้าเกิน สาม วันไปแล้วเนี่ย อันนี้ดูที่ระเบียบข้อบังคับว่า ตัวคุณเนี่ยเข้าข่ายที่จะได้รับค่าจ้างหรือไม่ ถ้าลากิจเกิน สาม วัน อันนี้คือคำว่าหัวหน้าให้หยุดแต่ไม่ได้สั่งให้หยุดนะ คืออนุญาตใครอยากหยุดมาเขียนใบลาไปหยุดได้ เพราะว่าวันเนี้ยงานมันไม่ค่อยเยอะ ใครอยากจะหยุดก็หยุดไปเถอะ ใครจะมาทำงานก็มาทำงานนะครับ ก็ต้องดูว่าคุณลาประเภทไหน เป็นการลาแบบได้เงินหรือไม่ ถ้าเป็นการลาแบบได้เงินคุณก็ต้องได้รับ ถ้าเป็นการลาแบบไม่ได้นะครับ อย่างเช่น คุณลากิจเกินแล้วนะครับ เกินที่ตกลงว่าคุณจะได้รับค่าจ้างในการลากิจ อันนี้คุณก็จะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่า วันนักขัตฤกษ์เนี่ย ที่คุณหมายถึงมันคือวันหยุดประเพณีตามประกาศของบริษัทนะครับ ก็ต้องได้รับค่าจ้างอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ